อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะอยากจะชวนมาร้านอาหารนี้ค่ะร้านนี้ชื่อว่าร้านมะลิซอยรามคำแหงที่ยี่สิบสี่แยกสิบสองบรรยากาศดีจริงๆเลยนะคะแล้วเมนูของเขาแต่ละเมนูนะนี่คุณพ่อของน้องปลายเป็นเชฟเองนะคะมีประสบการณ์ไปทำงานสิงคโปร์มาถึงเจ็ดปี เรามาคุยกับเจ้าของร้านค่ะคุณพันธพัฒน์เดชบุญปลายสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณหรีดสวัสดีค่ะ
ร้านเล็กๆน่ารักมีสวนด้วยที่จอดรถสะดวกสบายเล่าความเด่นพิเศษของร้านมะลิของเราหน่อยสิจ๊ะปลาย
ค่ะร้านมะลิของเรานะคะเป็นร้านที่มีบรรยากาศ homey ค่ะ home cooking แล้วก็คุณพ่อจะเป็นเชฟเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งคุณพ่อก็คือเดินทางไปเป็นเชฟที่สิงคโปร์มาเจ็ดปีค่ะ
โอ้มีประสบการณ์เลยอืมและเมนูภูมิใจนำเสนออะไรจ๊ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เมนูแรกนะคะจะเป็นมัสมั่นมันอบค่ะความพิเศษตรงที่เรายกมันทั้งลูกค่ะออกมาอบชีสก่อนค่ะเพื่อให้ทานคู่กันค่ะ
อืม อืม
แล้วก็เป็นสูตรมัสมั่นที่คุณพ่อทำพริกแกงขึ้นมาเองค่ะมีไก่กับเนื้อค่ะ
มีไก่กับเนื้อมัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรงอันนี้ต้องชิมเมนูต่อแน่นอนถ้าไปที่ไหนผัดไทยเราขาดไม่ได้ผัดไทยกุ้งสดเป็นยังไงจ๊ะปลาย
ค่ะจะเป็นเมนูที่ขายดีของทางร้านค่ะทางร้านใช้เป็นเส้นจันทร์ค่ะแล้วก็จะมีซอสพิเศษค่ะเป็นซอสที่ทางคุณพ่อทำขึ้นมาเองค่ะก็จะมีความเข้มข้นค่ะมีรสเค็มหวานลงตัวค่ะแล้วก็ใช้กุ้งไซส์ใหญ่ค่ะให้ลูกค้าจุกๆเลย
ค่ะ มาลองชิมกันที่ร้านมะลิไม่ต้องปรุงเพราะว่าอร่อยลงตัวเลยค่ะหมูอบน้ำผึ้งก็ดูดีอันนี้เป็นไงจ๊ะ
ค่ะสำหรับหมูอบน้ำผึ้งนะคะจะใช้หมูส่วนคอหมูค่ะแล้วก็จะหมักนำไปอบกับน้ำผึ้งค่ะที่เป็นน้ำผึ้งแท้ค่ะ
ค่ะ
โดยความพิเศษของเมนูนี้ค่ะคือจะต้องทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะจะให้เป็นแบบรสชาติกลมกล่อม
อื ม ใช้คอหมูมันก็จะนุ่มเพราะมันมีมันติดเล็กๆนะคะปีกไก่ไม่ธรรมดาจริงๆเขาจึงตั้งชื่อว่าไก่ทอดมะลิเป็นไงจ๊ะ
จะใช้เป็นปีกกลางค่ะแล้วก็ซอสที่เคลือบค่ะจะมีความหอมของน้ำปลานิดนึงค่ะแล้วก็จะมีรสชาติหวานๆแทรกเข้ามาค่ะแล้วก็จะมีกลิ่นพริกขั่วที่จะมีความเผ็ดเล็กๆค่ะ
อร่อยมีความหวานนิดๆตัวไก่กรอบๆอันนี้ต้องมากินที่ร้านนะคะถึงจะอร่อยสุดท้ายเมนูที่เราต้องสั่งจานแรก
เป็นเมนูยำถั่วพูนะคะจะไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวค่ะ
อืม
แล้วก็รสชาติก็จะมีความกลมกล่อมค่ะหอมมะพร้าวคั่วค่ะ
ค่ะมาชิมที่นี่รับประกันเลยว่ายำถั่วพูของเราไม่เหมือนคนอื่นอยากรู้เปิดกี่โมงปิดกี่โมงรับได้กี่คนจ๊ะ
ค่ะทางร้านนะคะจะเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มค่ะปิดเฉพาะวันพุธรับได้สามสิบคนค่ะ
และวันนี้ต้องการันตีเลยนะคะร้านมะลิรามคำแหงยี่สิบสี่แยกสิบสองถนนรามคำแหงรีการันตีให้เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านมะลิตั้งอยู่ถนนรามคำแหงซอยรามคำแหง ยี่สิบสี่ แยก สิบสอง และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านมะลิ คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ